ทราบคุณพิพัฒน์มีอะไรจะ สอบถามไหมครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะก็จริงๆมีคำถาม หลายประเด็นมากคิดว่าเดี๋ยวเรื่องหลักสูตรเดี๋ยวคงไป ในช่วงถัดไปนะครับแต่เมื่อกี้ที่สนใจนะครับก็คือเรื่องของ ออนไลน์นะครับมันก่อนก็ได้คุยกับทางคณบดีนะครับสุภาพ เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรออนไลน์นะครับงั้นก็ถามใน เป็นคำถามแทนนะครับ คนที่จะมาดูคลิปนี้ที่เป็น ผู้ปกครองนะครับว่า คือ คำว่าออนไลน์นะครับ มันเป็นออนไลน์ 100% นะครับหรือออนไลน์ที่เป็นไฮบริดนะครับ ซึ่ง ในหลัก มันมี requirement ไหมที่ว่า ใน 4 ปีนะครับ ใน 150 หน่วยกิตนะครับจะต้อง มาที่มหาวิทยาลัยนะครับมา on site เนี่ยนะครับในบางวิชาอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้อยากจะขอเห็นภาพนิดนึงนะครับว่าเราจะได้ทราบว่าลูกเราเนี่ยเรียน 4 ปีเนี่ยนะครับเราจะต้องไปใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ย ที่เป็น on-site เนี่ยนะครับสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องของ dorm ต่างๆนะครับตรงนี้ทางมหาลัยเนี่ยได้จัดสัดส่วนนะครับใน การจัดการเวลาตรงนี้อย่างไรนะครับมันมีความชัดเจนไหมหรือว่า มันจะเป็น ไฮบริดที่ให้เป็น on-site เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับผม
เริ่มที่ผมก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ ในส่วนของประเด็นแรกก่อนก็คือเรื่องของ dorm แล้วกันนะครับ ก็คือ หอพักที่ของทางวิทยาเขตเนี่ยก็อยู่ในรั้วของวิทยาเขตเลยครับ ก็ เดินทางจากตึกของ จากหอพักเนี่ย มาที่อาคารเรียน ซึ่งอาคารเรียนหลักๆของทาง robotics เนี่ยเขาจะอยู่ชั้นเดียวเลย เขาจะเป็นโซนของเขาหนึ่งโซนเลยนะครับ เป็นพิเศษเลย ซึ่งก็ น่าจะประมาณสักไม่เกิน 200 เมตรครับ ค่อนข้างใกล้มากๆเลย นะครับ ในส่วนของหลักสูตรในการเรียนเนี่ย ต้องบอกว่า ในส่วนของหลักสูตร robotics เนี่ย เราเซตหลักสูตรเป็นเรียกว่าเป็น project base คำว่าเป็น project base ก็คือในทุกๆปี ตั้งแต่ปีหนึ่งที่เขาเข้าไปเลยเนี่ย จะต้องมีโปรเจกต์ ซึ่งการมีโปรเจกต์ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปทำงานที่ในมหาวิทยาใน ตึกของคณะ แต่ว่าในส่วนของ การเรียนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยสอนผมสอนในห้องเองเนี่ย ผมก็ออนไลน์ไปด้วยในส่วนของเช่น ก็เหมือนไฮบริดเราติดนิสัยไปแล้วอ่ะเหมือนเราทำมาแล้วมันก็เลยได้ทำต่อไปเลยนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า อาจารย์เองเนี่ยไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องของไฮบริดในเฉพาะวิชาเลคเชอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวิชาปฏิบัติเนี่ยผมก็แต่จะต้องขอพูดตามตรงว่าในส่วนของวิศวกรรมเองเนาะมันก็ เราจะได้ทักษะเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง อาจจะต้องมาอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์นะครับหรือว่าการสอนที่เป็นแบบใกล้ชิดนะครับแต่อย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่าทางวิทยาเขตและทางคณะเองก็มี ทำระบบสิ่งแวดล้อมต่างๆให้เอื้ออยู่เหมือนกันแล้วก็ ในส่วนของหอพักเองก็ไม่ได้ไกลมากครับก็ใกล้ๆเลยถ้าเกิดว่าเป็น ของคณะเราเนี่ยมันก็จะอยู่100 เมตรนะ200 เมตรประมาณนั้นถ้าเกิดว่านิสิตที่เป็นสาขาอื่นเช่นอย่างที่ไฟล์ที่อาจารย์สุภาพแชร์เข้ามาเนี่ยอย่างเช่นวิทยาการการจัดการเนี่ยรับค่อนข้างเยอะเราตึกเขายิ่งอยู่ใกล้ครับใกล้กว่าคณะวิศวะอีกประมาณ100 เมตรเองอะไรเงี้ยก็ แล้วก็อยู่ติดกับโรงอาหารอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะ ค่อนข้างสะดวกไม่ได้เดินทางยากอะไรครับครับ ประมาณนี้
ครับเดี๋ยวพี่เพิ่มเติมนิดนะครับคือความตั้งใจของพี่เนี่ยว่าถ้าเราเป็นผู้ปกครองเนี่ยแล้วลูกเราเนี่ยสอบ เข้าไปเรียนได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ ผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดว่าก็ผู้พิการอันดับ3ระดับประเภท3ก็คือเคลื่อนไหวลำบากเนี่ยเขาก็จะได้ทราบว่าถ้าสอบ entrance ติดแล้วนะครับผ่าน admission แล้วเนี่ยนะครับ ลูกเขาจะต้องอยู่ที่ไหนนะครับ เขาต้องไปอยู่มหาวิทยาลัยนะครับทั้ง semester เลยหรือว่ามันมีความชัดเจนว่าในบางภาคบางวิชาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเขาจะได้ plan ได้ว่า สมมติว่าเปิดเรียนนะครับเมษาทั้งเดือนอาจจะยังไม่มีวิชาที่จะต้องเดินทางไป หรือว่าจะต้องมาอยู่ตลอด แต่ว่าเรียนออนไลน์ที่มหาวิทยาลัยคือตรงนี้อาจจะมีผู้ปกครองสงสัยนะครับว่าไปไปมามาหรือว่ายังไงนะครับหรือว่ามีบางวิชาที่ require ที่ต้องมา onsite หรือบางวิชาหรือบาง semester ที่อาจจะไม่ต้องมาเลยนะครับหรือมีการ quiz อย่างเงี้ยต้องมาไหมอะไรทำนองนี้ครับ
อันนี้ก็ถ้าพูดตามตรงก็คือ อาจจะต้อง ในช่วงปีหนึ่งเนี่ยเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยผมเข้าใจว่า วิชาที่เป็นวิชาปฏิบัติอาจจะยังไม่ได้เยอะส่วนใหญ่จะเป็นวิชาพื้นฐาน ก็ยังจะพอเป็นไปได้ที่จะ พูดคุยกับทางอาจารย์หรืออาจจะมีการออนไลน์แต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เข้าสักช่วงปีสองแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะลำบากแล้วครับก็คือถ้าจะออนไลน์ที่บ้านอาจจะต้องมาฝังตัวที่คณะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าให้ผมมุมมองผมเนี่ยถ้า เนื่องจากว่าในส่วนของ robotic เองเนี่ยที่เขาเปิดรับเนี่ย ความคาดหวังคือ นิสิตเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควร นะครับอันนี้นี่พูดตามตรงเพราะว่า พอเข้าไปที่ปีที่สองปีที่สามเนี่ยโปรเจกต์จะมีค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาวิชาเรียนเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากโปรเจกต์เขาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเซตมาเป็น project base อย่างที่ผมแจ้ง เพราะนั้นแล้วเนี่ยการทำเป็นโปรเจกต์นี้อาจจะไม่ได้ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเป็นซอฟต์แวร์เป็นแขนกลเป็นอะไรเงี้ยซึ่งก็อยู่ในห้องนั่นแหละแต่ว่า มันต้องอาศัยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงการ coaching กับทางอาจารย์ด้วยเนี่ยผมคิดว่า พอมันอาจจะทำได้ในช่วงเทอมที่หนึ่ง หรือเทอมที่สองบางส่วนเท่าที่ผมดูโปรแกรมนะครับแต่ว่าพอปีสองแล้วเนี่ยผมคิดว่า วิชาปฏิบัติมันจะเยอะขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องเข้ามาอยู่ ในมหาวิทยาลัยใน dorm ของมหาวิทยาลัยครับ
ถ้างั้นสมมติว่ามีสองครอบครัวนะครับที่เขาสะดวกจะมาอีก ในช่วงที่อาจจะมี requirement ว่าต้องมานะครับหรืออาจจะไม่ต้องมา flexible ได้อย่างเงี้ยหรือว่ากำหนดเลยว่ายังไงก็ต้องมานะครับในช่วง on site เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่า อาจจะต้องปรับไปตามนิสิตแต่ละคนนะครับยืดหยุ่นไปแต่ละคนอย่างนี้ของมหาลัยไม่ได้มี fix เลยเหรอครับว่าโอเค เทอมหนึ่งนะครับ semester แรกไม่ต้องมาตามหลักสูตรเลยแล้วพอเริ่มมีอะไรที่จะต้อง ทดลองอะไรมากขึ้นก็ต้องมาคือกำหนดเป็นเวลาเลยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะหรือว่ายังมีการเจรจาได้
ผมคิดว่าเป็นการเจรจาเป็นอาจารย์เป็นบางท่านท่านไปครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางคณะเอาบอกตามตรงเราก็ไม่เคย
อ๋อ
ซึ่งถ้าให้ผมตอบไปทันทีเลยว่าเทอมนี้ไม่มาเลยคงอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านก็อาจจะมี requirement ไม่เหมือนกันเพราะว่าเอาตามตรงนะครับก็คือในมุมมองของเราเองเนี่ย เราก็จะมองว่านิสิตพิการเข้ามาก็เสมือนนิสิตปกติส่วนเหมือนกันก็คือสอนพยายาม treat เหมือนกันแต่ว่า อย่างที่บอกในส่วนที่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะดำเนินการหรือดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยเราก็จะพยายามที่จะ support ในส่วนนั้นแต่ว่า ถ้าจะให้ผมตอบว่าปิดทั้งสัปดาห์ทั้ง semester เลยเนี่ยผมคิดว่าคงไม่น่าจะเป็นไปได้นะอาจจะต้องมีบางวิชาที่ต้องเข้ามาครับเพราะว่าผมจำได้ว่าอย่างปีหนึ่งมันก็จะมีแลบบางอัน เทอมที่หนึ่งเทอมที่สองมันจะมีแลบบางอันอาจจะต้องเข้ามาเช่นสัปดาห์หนึ่งมาสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย นะครับครับประมาณนี้ครับ
คือถ้าฟังแบบที่อาจารย์อบบอกก็คือคงจะมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเลยแหละ
น่าจะสะดวกกว่าครับน่าจะสะดวกกว่าครับครับ
มันคงต้องแบบ จะต้องทำเลยจะต้องมาอยู่มหาวิทยาลัยเลย
ครับครับ
นะครับไม่งั้นมันก็คงบริหารจัดการลำบากเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันบางอย่างมันต้องเราต้องเอาทักษะพอต้องการทักษะเนี่ยมันต้องการลงมือปฏิบัติจริงครับ
ก็คิดว่าคล้ายๆช่วงโควิด ช่วงโควิดนี้ก็ยังเป็นลักษณะถ้าเรามาเทียบเคียงกับเด็กพิเศษหรือผู้พิการนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็คือว่า ออนไลน์นะครับบางส่วนแต่ว่า ถ้าจำเป็นที่ต้องมาทำแลบก็ต้องมานะครับก็คงคล้ายๆกันแล้วคิดว่าทาง มหาลัยเองก็คงมีประสบการณ์ในช่วง2ปีในช่วงโควิดอยู่แล้วนะครับครับทางอาจารย์ขวัญชัยมีตรงนี้แชร์ไหมครับผม
อย่างนี้ครับก็ ด้วย ต้องบอกว่า ในสาขาด้านวิศวกรรมครับของเรามีหลายสาขาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตัวของนักศึกษาเองเนี่ย คงต้องมาพูดคุยกับอาจารย์ทางสาขาก่อนเพื่ออาจารย์จะได้ประเมินว่า ในสาขานั้นเนี่ยพร้อมสำหรับคนคนนั้น เพราะว่าต้องเป็นเฉพาะคน นะครับ ไม่ได้บอกว่าทุกคนทีนี้บอกว่า พอนักศึกษาเข้ามาเนี่ย ด้วยสาขานั้นเนี่ยความพร้อมเนี่ย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ด้วยเกณฑ์สภาวิศวกรถ้าเป็นสาขาที่เป็น ภาคบังคับ ของสภา นะครับ ของสภาเขาจะมีระเบียบว่าวิชาเรียนเนี่ยจะต้องมีวิชาภาคบังคับอะไรบ้าง ทีนี้อย่างบอกว่า วิชาพื้นฐานวิศวกรเนี่ย จะมี ปฏิบัติฟิสิกส์ปฏิบัติเคมี อย่างเงี้ยต้องเรียนเป็นข้อบังคับ ทีเนี้ยด้วยปฏิบัติเนี่ยอย่าง มองว่าถ้าเป็นฟิสิกส์ นะอาจจะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถที่จะ ส่งให้เด็กในการที่จะไปทดลองได้ หรือว่าเป็นเคมีเนี่ยมันอาจจะแพ็คได้จริงแต่ว่าถ้าเคมีบางอย่าง มันอาจจะมีความอันตรายหรือว่า เราบอก ติดว่า นักศึกษาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะหยิบจับ อุปกรณ์เหล่านั้นในการที่จะผสมสารหรือว่าทำอะไรพวกนี้ได้เนี่ยอาจารย์ก็อาจจะต้องเป็นคนทำให้หรือ นักศึกษาเองต้องมีผู้ปกครองในการที่จะช่วยดูแล นะครับมันก็ทำให้ตรงนี้ต้องมองเป็นเฉพาะคนแต่นี่บอกว่าอย่างภาคคอมเนี่ย เราไม่ได้ขึ้นกับสภาวิศวกร เพราะเราไม่ได้เป็นภาคบังคับไม่มีกวเราก็ไม่จำเป็นต้องมีวิชาปฏิบัติตรงนั้นก็ได้ นะครับแล้วเด็กเนี่ยก็อาจจะไปเลือกว่าถ้าเขา ไม่ได้พร้อมในส่วนของ การเคลื่อนไหว นะเขาอาจจะเป็น ฝั่งที่ไปเป็นพวกโปรแกรมเมอร์ก็ได้หรือว่าเป็น Network Engineer ก็ได้ นะครับเพราะตรงนั้นสามารถที่จะ นั่งทำงานได้ นะเพราะอย่าง มีนักศึกษาผมที่จบไปแล้วเนี่ย ก็มีอย่างที่เจอเนี่ยเป็นผู้พิการมี9นิ้วนะครับมี9นิ้วแต่ว่านิ้วอีกข้างหนึ่งที่มี4นิ้วเนี่ยจะใช้ได้ไม่คล่อง เพราะว่าอาจจะ มีความรีบนะครับก็จะเหมือนกับเขาเพื่อนเขาก็จะแซวกันเล่นๆว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มือเดียวอะไรเงี้ยครับ นะก็ตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็สามารถที่จะเลือกในความชอบของเขาแล้วก็ความที่เขาสามารถที่จะ อยู่กับงานในสายปฏิบัติตรงนั้นได้ นะครับดังนั้นก็ต้องมาดูเป็นเคส by เคส ทีนี้ ในส่วนของ การช่วยเหลือของภาควิชาเองหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ ตรงเนี้ย ก็จะมีการดูให้เป็น by case อย่างบอกว่าต้องมา อย่างของผมเป็นหมอเอกชนเนี่ยอย่างแรกเรื่องที่พักของเราเนี่ยค่อนข้างจะอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีหอพักสำหรับนักศึกษา นะครับนักศึกษาจะต้องดู รอบๆทางรอบๆมหาวิทยาลัยว่า มีที่ไหนบ้างที่ยังว่างอยู่ นะครับ เพราะว่าณตอนนี้ที่ว่างในต้องว่ามอสยามนะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางหว่า ห่างไปประมาณป้ายรถเมล์หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเดินทางถ้าเขามารถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งBTS เองหรือว่า MRT เองเนี่ยก็จะอยู่ตรงบางหว่าพอดี ซึ่งตรงนั้นสามารถที่จะเดินทางอาจจะใช้วีลแชร์อะไรมาได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ถนนของเส้นทางที่เดินทางละ นะครับทีนี้พอมาหอพักเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่า พื้นที่ว่างในละแวกรอบๆมหาวิทยาลัยเองเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับ เขาพยายามไปสร้างเป็น คอนโดมิเนียมขึ้นตอนนี้มีโครงการขึ้นผุดเต็มไปหมดเลย นะครับ ก็ด้วย คนที่เริ่มมาอยู่ในฝั่งละแวกนี้เยอะมากขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดมีความจำเป็นที่นักศึกษาเนี่ยต้องมาอยู่หอพักหรือว่าเช่าคอนโดแถวนี้จะมีคนที่เขา จองคอนโดไว้แล้วเอามาปล่อยให้เช่าก็มีเหมือนกันนะครับก็มีนักศึกษาจำนวนมากที่ไปอยู่ในนั้นนะครับ นะ เสร็จแล้วถ้านักศึกษาเนี่ยมา ฝั่งที่เป็น onsite เนี่ย ตรงนี้เราก็ต้องดูเป็น by case ว่าตัวเขาเองเนี่ยสะดวกมาในวิชาไหนหรือวิชาเนี้ยหรือวิชาไหนที่จำเป็นที่เขาต้องมาจริงๆอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวนักศึกษาเองนะครับอันนี้เราก็คงต้องจำเป็นว่าอาจจะต้องขอว่าถ้าเขายืนยันจะเรียนในสาขานั้นเนี่ยคงจะต้องมานะครับ ทีนี้ การจัดเรื่องของเวลาเนี่ยอย่างเทอมนี้ ก็จะมีอย่างวิชาผมเองเนี่ยก็จะมีการเอื้อให้กับนักศึกษาเป็นเคส by เคสเพราะว่าของเราเองเราเปิด รับภาคสมทบด้วย นะครับอย่างวันเสาร์วันนี้ผมก็สอนภาคสมทบ
อืม
นะครับเราก็จัดตารางว่านักศึกษาภาคสมทบเองเนี่ยบางคนเขาทำงานเป็นกะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ใน เป็นข้าราชการอย่างตอนเช้าเนี่ยก็จะมีนักศึกษาบอกว่าอาจารย์ครับมาไม่ทัน มาช้าหน่อยไลน์มาบอกผมเพราะว่าเช้านี้มีทดสอบสมรรถภาพเพราะว่าเป็นทหาร อะไรแบบนี้ครับเราก็จะมีการเอื้อให้เขาเป็นรายครั้งด้วยเป็น by case ด้วยนะครับแล้วก็ อย่างการจัด ชั่วโมงเรียนเนี่ยอย่างเทอมนี้มีการจัดอย่างวิชาผมเนี่ย3 ชั่วโมง ถ้าเราเริ่ม 9 โมงเนี่ยก็จะพักเที่ยงพอดีแล้วเด็กก็จะเรียนต่อภาคบ่ายก็ตอนบ่ายโมงแต่พอดี เคสผมเนี่ยมีรอบนี้มีพระ2รูป เราก็จัดขยับมา 8:30 เราก็ไปเบรกกันตอนสัก 11 โมงหรือ
อืม
11:30 เพื่อให้ท่านได้ฉันเพล อย่างเงี้ยก็จะนักศึกษาของนักศึกษาพิการที่เข้ามาเรียนเนี่ยเราก็จะพยายามดูจับให้เขาว่าเขาเนี่ยถ้าต้องมามหาวิทยาลัยจริงๆเนี่ยก็จะต้องพยายามทำแพ็คให้เขามาแล้วเขาคุ้มที่สุดในงานที่จะเดินทางแต่ละครั้ง ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ส่วนวิชาที่เป็นภาคทฤษฎีหรือว่าเป็นวิชาที่ต้องใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยอันนี้เราจะไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าขอแค่นักศึกษามีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เราก็ออนไลน์ไปด้วยกันได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ